20 ปี อาร์เอส โปรโมชั่น คือ 20 ปีของความตั้งใจที่จะนำเสนอความบันเทิงทุกรูปแบบ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้คนนับล้าน โดยเฉพาะเสียงเพลงที่เรามุ่งเน้นความหลากหลาย เพื่อคนฟังทุกกลุ่ม ความฝันจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง สร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขและสร้างบทเพลง ผลงานเพลงของเราสร้างความประทับใจและอยู่ในความทรงจำไม่เคยลบเลือนตลอด 20 ปี
งานเพลงของ อาร์เอส ยุคแรก จะนับว่าเป็น จุดเริ่มต้นของแนวเพลงยุคใหม่ของเพลงไทยก็ได้นะครับ พวกเราแต่งกันเองร้องเอง บางเพลงก็ทำดนตรีเอง
ฟัง มาสิฟัง ฟังเรื่องรักเอ่ย
ส่วนใหญ่จะเน้นที่ความไพเราะเรียบง่าย และก็เนื้อหาที่ประทับใจ เพราะเหตุนี้แหละครับ เพลงเหล่านั้นจึงยังคงเป็นที่จดจำอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ
ขอชื่นอ้อยใจ
อุ๊ยใครให้กัน
มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง หากมีใคร คนนั้น ใจไม่ได้พอใจไม่ได้พอ ปล่อยให้มือที่สามเข้ามาแทนล้างให้ออก ล้างให้ออก
พลังแห่งการสร้างสรรค์ ก่อให้เกิดดนตรีหลากรูปแบบ อาร์เอส โปรโมชั่น คือผู้ปลุกกระแสร็อกให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และรุนแรงในตลาดเพลงไทย
เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า แม้มันเจ็บลึกสักเท่าไร คำว่ารักคงยังไม่พอ
อาร์เอส เป็นบริษัทที่ให้โอกาสคนทำเพลงร็อกอย่างเรา เติบโตแล้วก็ปลุกกระแสของวงการเพลงร็อกให้เกิดขึ้น
ไหนว่าจะจำ
ทำให้แนวเพลงร็อกเนี่ย ยืนหยัดแล้วก็ออกมายืนแถวหน้าได้อย่างภาคภูมินะครับจนถึงวันนี้
หัวใจก็ได้ฉันไม่รักเธอ ได้แต่เพ้อไป
แฟชั่น สีสัน ลีลา ท่าเต้น อารมณ์ของคนรุ่นใหม่ที่ อาร์เอส ให้ความสำคัญในตลาดเพลงเป็นรายแรก แน่นอนว่าเพลงของ อาร์เอส ได้เข้าถึงหัวใจของวัยรุ่นทั้งประเทศ
ผมว่า อาร์เอส ให้โอกาสสำหรับพวกเรา เราอยากมีเพลงเป็นภาษาของพวกเราเองสื่อสารถึงกันได้
อยากเป็นแค่นี้เป็นแค่บอดี้การ์ด
เพลงของ อาร์เอส เป็นเหมือนสื่อสำหรับคนรุ่นใหม่ทำให้ภาพของเราชัดเจนขึ้น
ขอ คืนเอาไปเริ่มใหม่ อยาก บอกว่าเธอรัก ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหม
ผมว่าเพลงเป็นสื่อที่เข้าถึงวัยรุ่นได้อย่างรวดเร็วนะครับส่งผลกระทบไปสู่วงกว้างสร้างหรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้มากมายผมในฐานะนักร้องวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับเพลงเนี่ย ทำให้ผมได้เพื่อนมากมายและนั่นถือเป็นโอกาสที่ดีครับที่ผมจะได้ถ่ายทอดความรู้สึกดีๆสู่เพื่อนๆของผมครับ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ยิ่งทำให้รักเธอมากขึ้นทุกวัน อยากจะบอกว่า I love you
โถเอ้ยไหนบอกให้แม่มาขอ ตะลึงตะลึงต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 ะลึง
ซึ้ง กินใจ กับถ้อยคำที่เข้าถึงอารมณ์ บทเพลงมากมายที่เกาะกุมหัวใจของคนทั้งประเทศไว้ด้วยคุณภาพและความไพเราะจากเรา
แหม่มก็อยู่กับ อาร์เอส มาตลอดนะคะ แล้วก็ทำงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง ก็ได้เห็นคุณภาพของงานเพลง แล้วก็ได้เห็นความพัฒนาของศิลปิน ก็ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของ อาร์เอส ในวันนี้
ให้เธอ เพราะนี่เป็นทุกอย่างเวลาความรักสั้นลงแล้ว
หยุดตรงนี้ที่เธอ
ตบมือข้างเดียวกี่ครั้ง มันก็
การสร้างสรรค์บทเพลงของ อาร์เอส โปรโมชั่น ไม่เคยหยุดนิ่งตลอดเวลา 20 ปี และเรายังคงก้าวเดินต่อไปด้วยความเชื่อมั่นว่าเสียงตอบรับของคนทั้งประเทศคือรางวัลที่มีค่าสูงสุดสำหรับเรา